นี้เป็นครั้งแรกนะคะ ขอเสียงต้อนรับพี่ๆ backup
เฮ้ย
ทีมใหม่ของพวกเรานะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แต่ละคนนี่ดีกรีไม่ธรรมดา
ถูกต้องเมื่อกี้เจอพี่ๆหลังเวทีมองหน้ากัน เฮ้ยเขาแต่งตัวเท่จังวะวันเนี้ย
จริงเขาบอกเลย เท่มาก แต่งตัวเต็มกว่าพวกเรา
ถ้าไม่ได้การแล้วนะ
งานไหนที่ วันไหนที่ไปงานที่แบบกลางคืนนี่ก็คือพี่ดอกไม่ได้ละ
ไม่ได้ละ เออคราวนี้แก๊งนี้ fashionista
อ่า
อะละค่ะทุกคน ทุกคนกำลังงงว่า เมื่อไหร่จะร้องเพลงต่อไปสักที
ตอนนี้เรากำลังโยงเข้าเพลงต่อไปอยู่นะคะ
เฮ้ย อะไรอะอิงโกะ
ใช่ไหมล่ะพี่พิมพ์มา
เราสวัสดีเอ่อแฟนๆเอ่อทุกๆคนในวันนี้ด้วยนะคะ ทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน
โอ้
สวัสดีค่ะ
ข้างบนมีคนเยอะเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะ ทุกคนพูดถึงเพลงต่อไปกันสักหน่อย
ครับผมเพลงต่อไปนี้นะคะ ก็เป็นเพลงที่มาพร้อมกับความสดใสแบบว่า
ใช่ต้อนรับ
อ่า
summer ไง
ต้อนรับ summer เหมือนงานนี้เลย
ถูกต้องแล้ววันนี้เราแต่งตัวเข้าธีมเลยนะเป็น summer ครับ เอาละค่ะทุกคนพร้อมที่จะไปฟังเพลงต่อไปกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
ก็มันชอบอยู่ชอบอยู่เธอรู้ยังเขินอยู่เขินอยู่แต่กลัวไม่ทันยังโสดอยู่นะว่างมากเลยนะจีบเธอก่อนแล้วกันฉันว่าฉันหมดแต่รู้แล้วก็ไม่เห็นเธอจะมีวี่แววรู้ตัวสิ่งที่รักให้เธอฟังก็ยังไม่เข้าใจสักทีนี่ยังไม่กินฉันว่าฉันเล็งเธอนานแล้ว เพราะเธอน่ารักจนเกินต้านน่าสนใจเก่งแค่ไหนเก่งแค่ไหนพอเจอเธอแล้วก็ต้องแพ้ช่วยดูตัวสักนิดได้เปล่าฉันทำทุกอย่างแล้วก็มันชอบอยู่ชอบอยู่เธอรู้ยังเขินอยู่เขินอยู่แต่กลัวไม่ทันยังโสดอยู่นะว่างมากเลยนะจีบเธอก่อนแล้วกันก็มันชอบอยู่ชอบอยู่เธอรู้ยังเขินอยู่เขินอยู่แต่กลัวไม่ทันยังโสดอยู่นะว่างมากเลยนะไม่อยากรอเธอละเริ่มเลยละกัน Let's go ทำไมไม่ใครเขาอยู่ในใจเธอได้เปล่าฉันเห็นคนโน้นคนนี้ฉันบอกว่าเธอตัวตึงว่าได้เก่าทำไมต้องจีบให้เสียเวลาจะไปของแม่เป็นเช้าเปล่าฉันโสดสุดๆโสดทั้งปีโสดคนนี้ไม่ได้งอนละงอนละไม่ได้ก็ไม่เอานะส่งสัญญาณไปกี่ทีกี่ทีฉันก็ยังฉันเป็นงงนะลองนะลองนะเธอจะรออะไรเธอปล่อยผ่านไปแบบนี้ไม่ลองสักทีมันน่าเสียดายนะ ช่วยรู้ตัวสักนิดได้เปล่าฉันทำทุกอย่างแล้ว ไม่พูดได้เลยปะ ก็มันชอบอยู่ชอบอยู่เธอรู้ยังเขินอยู่เขินอยู่แต่กลัวไม่เจอ ยังโสดอยู่นะวางหมากเลยนะจีบเธอก่อนแล้วกันก็มันชอบอยู่ชอบอยู่เธอรู้ยังเขินอยู่เขินอยู่แต่กลัวไม่เจอ ยังโสดอยู่นะวางหมากเลยนะไม่อยากรอเธอละเริ่มเลยละกัน รอเธอ เริ่มเลยชอบอยู่ชอบอยู่ ก็ไม่ทัน ยังโสดอยู่นะวางหมากเลยนะไม่อยากรอเธอละเริ่มเลยละกัน เริ่มเลยละกัน
เก่งมากหนูพี่อยากชมหนูเมื่อกี้มาก
ขอบคุณค่ะ
ไปกันต่อเลยค่ะทุกคน